ห้องเรียนใหม่ โรงเรียนใหม่แคมปัสใหม่นะ
สวยจังเลยอ่ะ
มีเต้นด้วย
เต้นเปิดโรงเรียนเปิดเทอมเลย
มันไม่มี practice เลยเหรอ
คงไม่แพ็คแล้วค่ะ
ไม่
เพราะว่า
ไม่มีแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ขึ้นเวทีจริงแล้วครับ เต้นเต้นอยู่เก่งอยู่ทำไงอ่ะไหนดูซิเด็ก middle school โอ้โห แต่งตัวเต็มยศแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ นี่วันนี้เปิดเรียนแล้วครับแม่ปูเป้
วันนี้นะคะ เป็นวันที่เราจะมา orientation ปฐมนิเทศของทั้งเด็กและผู้ปกครอง
ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ด นาที มีเฌอแตม มีไออุ่น และนั่นน้องโฟกัสอีกคนหนึ่งนะครับ
และดูนะคะว่าเด็กที่ตั้งใจมาตอนนี้ เป็นเด็กห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกัน
เด็กห้องอื่นยังไม่มีใครมา
มาถึงก็หาของกินกันก่อนเลย
มาเล็งขนมกันแล้วค่ะ คาเฟ่ของที่โรงเรียนเฌอแตมนะคะ แคมปัสใหม่จะเป็นนี่ค่ะดีนแอนด์เดลูกาจริงๆเขามีอาหารหลักอย่างอื่นด้วยนะ แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้จัดออกมา ที่เห็นตอนนี้มีเบเกอรี่ค่ะ ข้างบนคืออะไรลูก พาสต้า เด็กก็ทานเป็นอาหารเช้าได้เลย เพราะว่าเรามีเวลาอีกค่อนข้างเยอะเลยนะ
โฟกัสครับ ปิดเทอมไปเที่ยวไหนมาบ้างครับ
ไปฮ่องกง
ฮ่องกง ไปถูกขังมาติดคุก ไม่ใช่ ประเทศฮ่องกง
น้องโฟกัสนะคะ มีลาบูบูเยอะมาก
ไว้เราจะไปเยี่ยมบ้านโฟกัสกัน
โฟกัสมียกบล็อก ห้ายกบล็อกทั้งซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองและมีตัวใหญ่แบบเนี้ย
เออ
อีกหลายตัว
เออ แล้วนี่เขาปฐมนิเทศกันตอนกี่โมงครับเนี่ย
ของเด็กคือเก้าโมงค่ะ
เก้าโมงเรามากันก่อนแปดโมง
ก็เดี๋ยวเฌอแตมเขาจะต้องเต้น
มีเต้นด้วย
เต้นเปิดโรงเรียนเปิดเทอมเลย ก็แม่บอกว่าที่เขามาซ้อมเต้นไง
เออ
ก็คือเต้นวันนี้นี่แหละ
เออ
และ auditorium ใหญ่มาก auditorium ใหญ่เป็นโรงโรงละครใหญ่ๆเลย เต้นใน auditorium นั้นเลย
โอ้แต่งหน้าแต่งตานะครับ นี่เตรียมตัว
ทำผม
นี่คนนี้แต่งเสร็จแล้ว
ทำ
สวยมากไออุ่น กินอะไรครับเฌอแตม
กินอะไรก็ไม่รู้
สโคนค่ะ
โคน
สโคนเบคอนชีส อันเนี้ยทำผมเสร็จแล้วนะ แต่หน้าเพิ่งเริ่มแต่ง
อีกชั่วโมงนึงเนี่ย
อยากดูวิดีโอซ้อมเต้น
ทำไปเรื่อยๆ
อยากซ้อมเต้นได้ได้
ไม่อยากดูวิดีโอ
อยากดูก็เปิดสิคะ
แจกอะไรกันนะครับแม่ปูเป้
บัตรห้อยบัตรผู้ปกครองค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้สแกนเข้าตึก
ได้แล้ว
ค่ะ เราต้องมีถุงอะไรอีกไหมเนี่ย นี่ค่ะ บัตรเรา
โอ้ทั้งหล่อทั้งสวยนะ
ใช่
อย่างกระดาราเกาหลีแตกต่างจากตัวจริง
แต่ง แต่งรูปมาอย่างดี เดี๋ยวรอถุงแป๊บนึงนะคะ ถุงยังชีพ ถุงนี่ไงไม่รู้ว่าคืออะไรแต่เขาจะให้ถุง
อ๋อ
ได้ถุงโชคดี
ถุงอะไร
ถุงโชคว้าว
โอ้
อ๋อ เป็นถุงของขวัญนักเรียน
มีของขวัญให้
ใช่มีหมวก มีอะไรอ่ะ เสื้อ ไปดูข้างในไหม มาดูถุง lucky bag ของเฌอแตมเสื้อ เสื้อ D-PREP นะคะ ขอแกะดูนะว่าไซส์อะไร โอ้ย น่ารัก
แฟ มิลี่
We are a D-PREP Family
อ่า
เฌอแตม ไซส์เฌอแตมมั้งใส่ไซส์แม่อาจจะคับๆหน่อย นี่นะคะ หมวกค่ะหมวก หมวกก็น่ารัก ข้างหน้าเป็นโลโก้ แล้วข้างหลังก็เขียนว่า D-PREP International School นะคะ นี่ เดาว่าเป็นกระบอกน้ำ อุ้ย อุ้ยสวย กระบอกน้ำเขียน D-PREP อันนี้เป็นแบบที่ห้อยกับกระเป๋าได้ด้วย เราก็มีแฟ้มค่ะ อุ้ย มีสติกเกอร์
สติกเกอร์
โอ้แม่แม่ชอบ
เอาไปติดนู่นติดนี่
อุ้ยเฌอแตมอะคอมพิวเตอร์ยังมีที่ให้ติดไหม คือเฌอแตมเขาคอมพิวเตอร์เฌอแตมนี่ติดสติกเกอร์ D-PREP เต็มไปหมดเลยอะนี่สติกเกอร์รุ่นใหม่น่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ติดรถนะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็เป็น น่าจะเป็นเนี่ย Welcome back จดหมายยินดีต้อนรับกลับมาเรียนนะจ๊ะเด็กๆจาก Miss Lady นะคะ อันนี้คือดรฟีสนะคะที่จะเป็นหัวหน้าภาค Secondary เป็นพวกเอกสารเกี่ยวกับโรงเรียนทั้งหลายแล้วโอ้นี่รายชื่อ teacher ต่างๆ โอ้มีอะไรให้สแกนด้วย เดี๋ยวนี้แม่ต้องกลับไปดู โอ้ตารางเรียนตารางเรียน มาดูสิ
เรียนอะไรบ้าง
ตารางเรียนแน่นๆเลยอ่ะเฌอแตม <laughs> มี พี อี Life Science Assembly อี แอล เอ Art and Technology Life Science
เข้าเรียนเจ็ดโมงสี่สิบห้าเลิกเรียนสามโมงเย็นแล้วก็มี after school เล็กน้อย
After School ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ดูตารางเรียนก็ยังดูสนุกอยู่นะ ที่นี่เนื้อหาเยอะยังไงก็สนุกนะคะ
เห็นตารางเรียนแล้วสีหน้าเคร่งเครียดกันมากเลยครับเป็นไงบ้างครับเฌอแตม
วิชาหนึ่งเจ็ดสิบนาทีเลยค่ะ
เจ็ดสิบนาทีหนึ่งวิชาวิชาอะไร
แปดสิบนาที อี แอล เอ แปดสิบนาทีค่ะ
โอ้
Art and Technology ก็แปดสิบนาที
เบรกอะเบรกกี่นาที
เบรกไม่ถึงสามสิบนาทีค่ะ
<laughs> โอ้แสดงว่าเรียนเยอะใช่ไหม
There's only one. Oh, there's one, two, three break.
ไหวไหมลูก
Why?
โอ้
Gemma, wow.
มาแล้วครับเพื่อนๆโอ้เจมมาตัดผมใหม่น่ารักเชียว
Gemma, where are you? Wow, you look different. ชอบ
โหนี่ก็แต่งตัวเตรียมเต้นกันแล้วเนี่ยประถมนิเทศที่ไว้ที่หลังเตรียมเต้นกันก่อน
We came at seven thirty.
สวยๆกันทุกคน
จะมากันในยาเพิ่งมา ต้องมาเอาสติกเกอร์ติดก่อนเดี๋ยวเข้าไม่ได้
สติกเกอร์สติกเกอร์แบบไหน
สติกเกอร์ของ เฌอ แตมเนี่ย
I touched it. I know you touched it.
นี่ นี่นี่
สติกเกอร์แบบนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่า
เหมือนเขาจะแยกว่าห้องใครเป็นห้องใครตามสี
ใช่
Third floor here. ไปเดี๋ยวเจอกันลูกเดี๋ยวเจอกัน เด็กๆขึ้นไปก่อนนะครับ ผู้ปกครองรอ
รอต่อไปค่ะ รอบเราคือสิบโมง แล้วก็ที่เฌอแตมจะเต้นก็คือเต้นตอนรอบเรา ตอนนี้นะคะเราอยู่หลังเวทีของ auditorium นะคะ ก็คือห้องแต่งตัวนักแสดง
นี่ห้องแต่งตัวแล้วเนี่ย
ห้องแต่งตัวอลังการมาก นี่คือล็อกเกอร์ของนักแสดงต่างๆแล้วนี่
เรามีนักแสดงมากกว่าหนึ่งร้อยชีวิตนะครับตรงนี้ล็อกเกอร์นี่เป็นร้อย
ใช่ เป็นไงล่ะ แล้วทางนี้ค่ะ ห้องนี้คือห้องแต่งหน้าและห้องแต่งตัวห้องน้ำค่ะ
อ๋อห้องน้ำของนักแสดง
น่าจะมาพักกินอะไรกันได้อะ
เอออ๋อเขาจะมากินอะไรกันในห้องน้ำเหรอครับแม่ปูเป้
ไม่ใช่ ก็คือแบบว่าหิวไงกินแบบกินเติมพลังก่อนจะไปแสดงบนเวทีไง เนี่ยตอนนี้นะคะ เด็กๆก็เริ่มมาแล้วเท่าที่เห็น
แล้วเฌอแตมอยู่ไหนอ่ะ
เฌอแตมยังไม่มา แต่ตอนนี้เห็นมีเด็กเกรดห้ามาแล้ว
อ่าเด็กนั่น
น้องๆเด็กเกรดห้า
เด็กเกรดห้านี่ก็คือต้องมาจาก campus เก่านะ
ใช่
เพื่อมาเต้นที่
เพราะ
campus ใหม่
เพราะว่า campus เก่าอะค่ะจะสำหรับเด็กนักเรียนตั้งแต่เริ่มเรียนจนถึงเกรดห้าแล้วก็ที่เกรดหกขึ้นไปก็มา campus ใหม่
โอ้โห auditorium เปิดอย่างเป็นทางการแล้วครับตอนนี้
เปิดแล้วอลังการมาก
จอนี่ยังชัดอ่ะ
ก็คือเราเราจะนั่งกันตรงนี้
เออ
อ่า
คือตอนนี้ผู้ปกครองทยอยเข้ามาแล้วนะครับ
คือเหมือนเราขอมาเล็งที่ก่อนไง ว่านั่งประมาณไหนดี ทีนี้เราก็จะวิ่งไปแต่งหน้าเด็กแล้ว
ลูกมายังลูกมายังอ่ามาแล้วโอ้พร้อมไหมครับเจมม่า
กลัวมาก
Are you ready?
I'm so scared.
So scared.
เฌอแตมหันมา เข็มขัด
มั่นใจ
มันไม่มี practice เลยเหรอ
คงไม่แพ็คแล้วค่ะ
ไม่
เพราะว่า
ไม่มีแล้วครับตอนนี้ตอนนี้ขึ้นเวทีจริงแล้วครับ แล้วเมื่อกี้ไปปฐมนิเทศมาเป็นไงบ้างเดินชมโรงเรียนเหรอ
ไม่ไม่
ใครทำอะไร
introduction
Introduction ว่า
แล้วเล่นเล่นอันนั้นอะเล่นมันเป็นแบบที่มันเป็น tower อะแล้วมันต้องเอาออกทีละชิ้นทีละชิ้นอะ
เออ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เงยหน้าหน่อยค่ะ
ทุกคนแต่งตัวนะครับคนนี้สวยเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จสวยยังไม่เสร็จ
แม่ดูเจม่าทำนี่อะไร
เยอะๆให้มันเกาะไว้
อะไรนะครับเมื่อกี้เนย่าว่าไงนะครับ
No, you don't have bands.
ได้ยินว่าหนูไม่กลัวแต่หนูกลัวแต่กางเกงจะหลุด
มันแบบเสร็จแล้วเหรอ
เต้นเต้นอยู่กางเกงหลุดทำไงอ่ะเนย่า
โยดีหน่อย
ก็เนย่าบอกกลัวเกงหลุด
มันหลวมอะค่ะ
อ่ะไปไปไปเต็มที่เต็มที่ไปพร้อมแล้วพร้อมแล้วนี่ ด้านหลังนี้ก็นักแสดงเตรียมตัวกันเต็มที่นะเต็มที่นะเฌอแตมงานนี้ก็เป็นทางการครั้งแรกของห้องนี้เลย
ใช่
นั่งสบายไหมครับ
สบายมากค่ะ แล้วก็เวทีคือแบบเห็นชัดมาก
อืม
slope กำลังดี
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับนี่โชว์แรกของเวทีนี้ด้วยนะ โอ้โชว์เปิดตัวสวยงามมาก
เลิศเลิศมาก
คือเป็นโชว์แรกของเวทีนี้เลย
ใช่ เปิดเวทีเลยค่ะ
Welcome back to the school and welcome to our new home for all of us to prosper and grow as a big community. Now, without further ado, let us introduce Miss Lady as she gives us our talk. Thank you.
Thank you, girls. สวัสดีค่ะ I do want to remind, uh, welcome everybody, first of all, to the new school year. And I want to ask, how many uh, new students do we have? If you're a new student, can you raise your hand? Can everyone give them a big warm welcome? Wow, I'm very excited. I'm very glad. <laughs>
หลังจากแนะนำโรงเรียนแนะนำคุณครูนะคะ แนะนำเป้าหมายของโรงเรียนในปีนี้นะ ตอนนี้เราต้องแยกย้ายไปห้องของเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอครูเฌอแตมกัน
เป็นไงบ้างเฌอแตมเมื่อกี้เต้นทำได้ดีนะพ่อเห็นเฌอแตมยิ้มตลอดเวลา
เพราะเวลาฉัน practice ฉันจะ practice กับกระจก
เออ
แล้วมันก็ไม่ invert
เออ
มันก็เลยเป็นกระจกข้าง
มันคนละด้าน
มันคนละได้มันก็เลย
ถ้าเวลาซ้อมที่ห้องใกล้โรงเรียนมันก็กระจกเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ใช่แต่ว่าฉันจำดูจากวิดีโอแล้ววิดีโอมันไม่
เออ
มันไม่แบบ
เออ เออ
เกต six อะค่ะ
เออ อ่ามา
สามศูนย์เจ็ดไป
นี่ห้องเรียนใหม่โรงเรียนใหม่แคมปัสใหม่นะ
สวยจังเลยอ่ะ แล้วเฌอแตมจะตู้ล็อกเกอร์ตู้ไหนรู้ยังครูบอกยัง
ฉันตู้แปด
ตู้เบอร์แปดหรอ
เลือกล็อกเกอร์แล้วเหรอ
เจม่าได้เบอร์เก้า
อ๋อ
แล้วใครเบอร์เจ็ด
ไออุด
อ๋อ ก็อยู่ติดกันเลยสิ นี่เลือกกันเองป่ะ
อ่า
เอากระเป๋าไปใส่ล็อกเกอร์
อ่า
เฮ้ย
เบอร์แปด
อยู่เบอร์ริมดี หยิบของง่ายๆ
นี่ กระเป๋าใหญ่กว่าล็อกเกอร์นะครับ
มีเพื่อนใหม่เต็ม
โหเพื่อนใหม่เต็มเลยอะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีแฟนคลับแม่ด้วยนะ มาเป็นเด็กใหม่
Everyone will be supposed to be at Social Studies at room three eleven with Miss Priscilla tomorrow. We said your locker is forever. So if you're number two, that, that, that will be your locker for the entire year. Do not switch. Focus! What's your locker number? eleven. Churcham. eight. Okay, so don't forget it.
เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็แนะนำทุกอย่างเกี่ยวกับห้องเรียนโรงเรียนและการเรียนนะคะ อย่างล็อกเกอร์เนี่ยของใครเบอร์ไหนให้ใช้ตู้เดิมตลอดทั้งปี และการเข้าแถวของเด็กๆ ให้เข้าแถวตามเบอร์ล็อกเกอร์ แล้วก็ มาโรงเรียนให้ตรงเวลา
เฌอแตมมีเพื่อนใหม่เยอะเลยนะ
ใช
เห็นเห็นอยู่เนี่ยน่าจะสี่คน
่
ไหนเฌอแตมพาไปดูเพื่อนใหม่
แล้วที่จะเป็น buddy ของอนาสตา
ฮะ
อะไรนะ
จะเป็น buddy ของอันอนาสตาเชีย
ฮะ ฮะ
นาตาเซียคนไทยเปล่า
คนไทยค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นน้องเด็กใหม่ใช่ไหมคะชื่ออะไรมั่งคะ
เอเชีย
ชื่ออะไรนะ
เอเชีย
ฮะ
เอเชีย
เตเชียเป็นเป็นลูกครึ่งไหมคะหรือว่าลูกครึ่งอะไรอ่ะ
ฟินแลนด์
ฟินแลนด์น้องเตเชียแล้วก็น้องอะไรคะ
คนดีค่ะ
น้องคนดีอันนี้คนไทยแน่นอนแล้วเป็นคนดีด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนใหม่ของเราที่มาเพิ่มนะคะมีน้องผู้หญิงสองคนเย้
<laughs>
แล้วมีเพื่อนใหม่ผู้ชายด้วยไหมหรือเปล่า
เออใช่มีด้วยค่ะ
มีด้วยเหรอ
มาจากที่เดียวกันเหรอครับ
ไม่ค่ะไม่มาจากที่เดียว
อ๋อมาจากคนละที่
แล้วเป็นญาติกันเป็นเพื่อนกันมาก่อนไหมหรือเพิ่งเจอที่นี่
เจอกันที่นี่
อ๋อ เพื่อนใหม่กันหมดเลย
โหอาหารกลางวันกินอะไรกันครับเนี่ย
กินลาซานญ่าค่ะ
เยอะเลยมีให้เลือกเยอะเลย อ่าไปเสร็จแล้วก็ไปหาที่นั่ง นี่
You can sit anywhere.
นี่โต๊ะเกรดหก เนย่ากินอะไรเนี่ย
ราเมนหมูกับไข่
เฌอแตมกินลาซานญ่าอร่อยไหมครับอาหารที่นี่อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย อร่อยไหมครับเฌอแตม ลาซานญ่าเออ อ่าสองคนนี้กินอะไรกันครับโอ้คนนี้กินลาซานญ่ากับข้าวด้วยแหม่ สุดยอด คนนี้กินอะไรครับ
หมูมะนาวค่ะ
หมูมะนาว
นี่สาวๆห้องเฌอแตมทั้งหมด
ใช่
โอ้ตอนนี้สมาชิกผู้หญิงเราเยอะขึ้นเยอะเลย
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคน ใจจัง เสร็จแล้วนะคะวันนี้นะการ orientation นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเปิดเทอมเรียนจริงจังแล้วที่แคมปัสใหม่ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์นะเราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ